วันนี้จะมาแนะนำห้องสมุดประชาชนนะคะ เทศบาลเมืองราชบุรีค่ะ ภายในห้องสมุดนะคะ อันนี้ค่ะ แอร์เย็นมากค่ะ มีเครื่องสแกนจับความร้อนด้วยนะคะ อันนี้ก่อนเข้าไปแล้วเซ็นชื่อก่อนนะคะ นี่ค่ะ จะมีหนังสือต่างๆ ในหมวดต่างๆ ความรู้ทั่วไปวิทยาศาสตร์ หนังสือหายากนะคะ เราก็จะมีมุมนั่งเล่นนะคะ ให้อ่านหนังสือได้เลยนะคะ นิตยสารนี่ค่ะ มีนิตยสารนะคะ ใหม่เก่า แล้วก็มีหนังสือที่แนะนำค่ะ จะมีโซฟานั่งให้นะคะ อันนี้มาได้นะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือต่างๆ เกี่ยวกับความรู้ทั่วไป จะจัดไปในมุมต่างๆ ตามชั้นนะคะ จะอยู่ข้างในให้เข้าข้างในมานะคะ เดินเข้ามาได้เลยค่ะ ข้างหน้าก็จะมีหนังสือพวกหนังสือแนะนำหนังสือเด็ก เข้าไปข้างในก็จะเป็นหนังสือนิยายค่ะ หนังสือเด็กเล็กๆแนะนำเลยนะคะ หนังสือน่าอ่านมากเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นหนังสือนิยาย นิตยสารต่างๆนะคะ
ประวัติศาสตร์ต่างประเทศ
แล้วก็ประวัติศาสตร์ต่างประเทศ แล้วก็พวกหนังสือความรู้ต่างๆกพงกพวิทยาศาสตร์ นี่ค่ะ
สามารถยืมได้นะครับ
ยืมได้นะคะ มีค่าสมาชิกรายปี แล้วก็สมาชิกตลอดชีพเลยค่ะ อันนี้ค่ะ สังคมศาสตร์ค่ะ
รายปีก็ไม่แพงครับ เท่าไหร่ครับ
ราคาค่าสมาชิกน่าจะ 40 บาทค่ะ รายปี
รายปีเท่าไหร่
40 บาทค่ะ
ราย
ต่อ
ปีเท่าไหร่
40 บาทค่ะ รายปี 40บาท
ตลอดชีพ
ตลอดชีพ 500 ค่ะ
ไม่แพงครับ
อันนี้ค่ะ แต่ตามมุมต่างๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ แอร์เย็นมาก นั่งสบายๆค่ะ เงียบสงบค่ะ นี่ค่ะ มาหาความรู้ข้างในได้นะคะ นี่ค่ะ ห้องสมุดนะคะ ของประชาชนนะคะ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงข้างโรงเรียนเบญจมะเลยค่ะ
กว้างขวาง
เข้ามาข้างในได้เลยค่ะ กว้างขวางค่ะ มีที่นั่งให้สบายเลยนะคะ นี่ก็จะมีเด็กๆมานั่งอ่านหนังสือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือความรู้ค่ะ เกี่ยววิทยาศาสตร์กพต่างๆนะคะ
เตรียมสอบ
อันนี้ค่ะ เข้ามาถามได้นะคะ ข้างในค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ คอยแนะนำสอบถามได้นะคะ
มุมสวยงาม
นี่มุมสวยงาม ข้างบนจะมีชั้น2ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ อันนี้เพียงแค่ชั้นล่างนะคะ ชั้น2ก็จะขึ้นไปข้างบนค่ะ อันนี้เพียงชั้นล่างนะคะ ที่ให้ดูนะคะ เป็นเบื้องต้นนะคะ